สบายดีมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเนาะว่าห้าข้อที่เฮาต้องเตรียมตัวก่อนที่เฮาสิไปเรียนอยู่ต่างประเทศนี่มีอีหยังแด่บ่ว่าสิเป็นประเทศใดก็อย่านะการเตรียมตัวของเฮาเป็นเรื่องที่สำคัญเนาะมาเข้าประเด็นกันเลยเนาะหนึ่งมาเนาะเฮาสิไปเรียนต่ออยู่ต่างประเทศข้อหนึ่งคือเฮาต้องศึกษาวัฒนธรรมเนาะของประเทศนั้นๆว่าวัฒนธรรมก็จะเป็นแนวใดหั้นนะของประเทศที่เฮาสิไปบ่ว่าสิเป็นประเทศใดก็อย่าเฮาต้องศึกษาหาข้อมูลกับเจ้าก่อนว่าวัฒนธรรมแต่ละประเทศมันแตกต่างกันเนาะข้อหนึ่งละแม่นวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆข้อสองที่เฮาสิต้องเตรียมเลยขาดบ่ได้ก็คือว่าวางแผนการเงินเฮาสิไปเรียนว่าเฮาสิไปเรียนหกเดือนปีหนึ่ง สองปีอีหยังก็อย่าเฮาต้องวางแผนการเงินแล้วก็อย่าลืมเตรียมเงินสำรองไว้พร้อมเงินสำรองของเฮาสำคัญเนาะแล้วก็แม่นข้อสามข้อสามก็คือว่าเอกสารเตรียมให้ครบเนาะเอกสารเตรียมให้ครบแล้วก็ถูกต้องเอกสารการเรียนการนั่นการนี่ของเฮาแล้วมันเตรียมให้ครบแล้วก็ถูกต้องนะบ่ว่าเจ้าสิมาเรียนกับอันนายหน้าบ่เอเจนซี่อันนั้นนี่บ่ที่ว่าเขาเจ้าเป็นนายหน้าให้เจ้าในเอกสารเนาะการเดินทอกเดินทางอีหยังหั้นนะเจ้าต้องเตรียมให้ครบตั๋วเครื่องบินเนาะแล้วก็มีเกี่ยวกับตั๋วเครื่องบินเนาะเตรียมเครื่องบินไปตั๋วเครื่องบินกลับแล้วก็เป็นที่พักเอกสารอีหยังก็ต้องเตรียมพร้อมพยายามเช็คให้ดีว่าสิเป็นว่าเจ้าสิไปประเทศใดก็อย่าต้องเตรียมอันนี้มันทุกประเทศที่ว่าเฮาไปเขาต้องเตรียมเนาะแล้วก็ก็คือข้อสี่ข้อสี่ก็คือว่ายาประจำตัวบางคนนี่มักอันมักเป็นหวัดเป็นไอเนาะในการที่ว่าเฮาไปอยู่ต่างประเทศเจ้าบางประเทศเขาสิจำกัดเกี่ยวกับยาต้านเชื้อเฮาสิซื้อได้ยากยาต้านเชื้อมันเป็นยาที่แบบว่ายาต้านเชื้อยาทิฟฟี่ยาซาร่าเขาก็บ่ต้องเตรียมมาหลายเนาะก็ต้องเตรียมมาว่าแนวละแผงสองแผงบ่สกัวไว้สำหรับตัวของผู้เกี่ยวเองแล้วมันยาต้านเชื้อแท้เจ้าข่อยมาอยู่นิวซีแลนด์อากาศเปลี่ยนข่อยมาถึงยามหนาวเฮ็ดให้เฮาเป็นโรคอันเขาเอิ้นหยังก็เหี่ยวยอดนะเที่ยวเข้าห้องน้ำเที่ยวเข้าห้องน้ำตลอดถ้าค่อยไปห้องหมอเขาต้องได้นัดหมออีกแล้วก็เป็นมื้อนั่นเบิดมื้อแล้วก็เป็นเตรียมไปถ่าในหมอหลังจากเขานัดเรียบร้อยเขาต้องได้ไปถ่าอีกประมาณสองถึงสามชั่วโมงและยาที่ได้ก็เป็นยาต้านเชื้อแท้เจ้าและหนึ่งมาค่อยก็บ่ค่อยมีเวลาเขาบ่มักไปห้องหมอแต่ค่อยค่อยกลับลาวแต่เทื่อเขาต้องได้พกยาต้านเชื้อเนาะบางคนก็เป็นโรคภูมิแพ้นี่เขาก็ต้องซื้อยาภูมิแพ้มานำภูมิแพ้ทิฟฟี่ยาแก้ปวดที่เขาต้องติดไว้อะนะแล้วก็เป็นยาต้านเชื้อบ่ต้องเอามาหลายเอามาแนวละหน่อยแล้วหน่อยยาบางอย่างที่อยู่ต่างประเทศมันมันก็มีขายแหละมันก็มีแหละไทยเจ้าแต่ว่าเขาต้องได้ไปห้องหมอก่อนบ่มีใบสั่งหมอเขาเจ้าก็บ่สามารถขายให้คือบ้านเฮาได้บ้านเฮาเนาะเฮาเป็นหวัดเป็นไอเฮาสามารถซื้อได้ไปห้างขายยาเฮาสามารถซื้อได้เบิดหั้นนะอันนี้มันสำคัญที่สุดอย่าลืมแล้วก็แม่นข้อห้าไทยเจ้าข้อห้าให้มันเจ้าสิไปเฮียนอยู่ประเทศใดก็อย่าเวียดนามบ่จีนบ่ลาวบ่นู่นนั่นนี่เจ้าเตรียมแผนโครงการของเจ้าเนาะในการไปเฮียนแล้วก็อย่าลืมแผนสำรองไว้สำหรับการเที่ยววันเสาร์วันอาทิตย์เฮาสิไปเที่ยวไสแล้วก็แม่นปิดเทอมบ่ปิดเทอมน้อยปิดเทอมใหญ่หั้นนะมันปิดพักปิดเทอมหั้นนะเฮาต้องวางแผนในการไปทอกไปเที่ยวอีหยังของเฮาหั้นนะรอบๆทั้งเบิดก็แม่นมีห้าข้อที่เจ้าห้าข้อที่เจ้าที่เตรียมโตก่อนไปเฮียนอยู่ต่างประเทศเนาะก็สิย้ำทวนคืนอีกเทื่อนึงข้อหนึ่งคือวัฒนธรรมเฮาต้องเรียนรู้ข้อสองคือวางแผนการเงินแล้วก็เงินสำรอง ข้อ สาม ก็คือว่าเอกสารต่างๆแม่นเฮาเตรียมให้ครบ เอกสารเนาะพาสปอร์ตเฮาบ่วีซ่าเฮาบ่ตั๋วเครื่องบินเฮาบ่สิเอกสารแล้วก็แม่นที่พักโรงแรมที่เฮาจองไว้ แล้วก็แม่นข้อสี่แม่นยาให้เจ้ายาสามัญประจำยาประจำของตัวผู้เกี่ยวเองบางคนนี่มักเป็นภูมิแพ้เฮาอาจสิเอายาแก้แพ้มานำเนาะกล่องน้อยๆก็จะมีขายยาแก้แพ้มันปรับอากาศบางคนแพ้แพ้ฝุ่นแพ้นั่นแพ้นี่เนาะยาแก้แพ้ยาทิฟอกทิฟฟี่ยาแก้ปวดยาต้านเชื้อเตรียมไว้แนวละเล็กละน้อยเนาะแล้วก็แม่นข้อห้าให้เจ้าข้อห้าแล้วแม่นวางแผนเนาะวางแผนสำหรับการเที่ยวเผื่อไว้นำบ่แม่นเฮาสิเฮียนอย่างเดียวเดะเจ้าบางเทื่อมันก็มีวันเทศกาลเพิ่นก็พักให้เฮาทิศหนึ่งบ่นู่นนั่นนี่สองทิศบ่เฮาก็วางแผนนะเพราะเออเฮาเฮียนอยู่เมืองนี้เฮาสิไปเล่นอยู่เมืองใดที่มันใกล้ๆที่เฮาไปกลับได้บ่ไกลเฮาสามารถเดินทางไปได้ตัวเองได้หั้นไทเจ้าก็ฝากกันไว้เนาะไทเจ้าห้าข้อเนาะเตรียมตัวในการไปเฮียนต่ออยู่ต่างประเทศเนาะถ้าวิดีโอของเฮาเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจของเฮาให้คนลาวไกลบ้าน แล้วก็พวกเจ้ามีคำถามใดๆเกี่ยวกับนิวซีแลนด์บ่หรือว่าคำถามใดๆที่ว่าอยากให้ข้อยตอบก็กรุณาคอมเมนต์ไว้ทางลุ่มเลยเจ้าข้อยสิตอบให้คำถามใดตอบได้ก็สิตอบเนาะคำถามใดตอบบ่ได้ก็ขออนุญาตบ่ตอบเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อเจ้าบ๊ายบาย